ครับพี่น้องครับวันนี้สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพบกันนะครับใน วันอาทิตย์วันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันอาทิตย์ ที่ 5 เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้นำหนังสือบทศิลามาให้ พี่น้องได้ฟังกันนะครับก็แน่นอนวันนี้ยาวสักหน่อยหนึ่งเป็นทั้งบทเลยบทที่2นะครับแต่ว่า พอจะอ่านให้ฟังและพี่น้องก็พิจารณาลำพึงตามไปดีๆนะครับ ในหัวข้อ นั้นในบทที่2นี้บอกว่า ความยำเกรงพระเจ้าเมื่อประสบความยากลำบาก ก็บอกไว้ว่า ลูกเอ๋ยถ้าท่านปรารถนา จะรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าก็จงเตรียมตัวรับการทดลองเถิด จงมีใจเที่ยงตรงและมั่นคง อย่าตกใจเมื่อตกทุกข์ได้ยาก จงยึดพระองค์ไว้อย่าง อย่าพรากจากพระองค์ไปเลย เพื่อท่านจะได้รับเกียรติในวันสุดท้ายของท่าน จงยอมรับทุกสิ่งที่เกิดกับท่าน จงพากเพียรเมื่อต้องเผชิญกับเคราะห์ร้าย เพราะ ทองคำต้องถูกทดลองในไฟฉันใดผู้ที่พระเจ้าพอพระทัย ก็ต้องรับการทดลองให้ตกต่ำประหนึ่งอยู่ในไฟฉันนั้น จงวางใจในพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงช่วยเหลือท่าน จงเดินตามทางตรง และมีความหวังในพระองค์เถิด ท่านทั้งหลายที่ยำเกรง องค์พระผู้เป็นเจ้าจงรอรับพระเมตตา อย่าเดินนอกทางเพื่อจะไม่ต้องล้ม ท่านทั้งหลาย ที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าจงวางใจในพระองค์ แล้วรางวัลของท่านจะไม่หลุดมือไปท่านทั้งหลายที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าจงหวังรับสิ่งดี ความสุขนิรันดรและพระเมตตาจากพระองค์จะพิจารณาคนรุ่นก่อนๆว่า มีใครบ้างที่วางใจในพระเจ้าแล้วต้องผิดหวัง มีใครบ้างที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมั่นคงและถูกทอดทิ้ง มีใครบ้างที่เรียกขานให้พระองค์ทรงช่วยแล้วพระองค์ไม่ทรงเหลียวแล เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระทัยสงสารและเมตตา ทรงอภัยบาปและทรงช่วยให้รอดพ้นในยามทุกข์ร้อน วิบัติจงเกิดแก่คนที่มีใจ ขลาด และไม่กล้าทำการใด และวิบัติจงเกิดแก่คนบาปที่เหยียบเรือสองแคม วิบัติจงเกิดแก่คนใจเฉื่อยชาเพราะเขาไม่มีความเชื่อ เขาจึงจะไม่ได้รับการปกป้องเลยวิบัติจงเกิดแก่ท่านทั้งหลายที่สูญเสียความพากเพียรอดทน ท่านจะทำอย่างไรเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเยี่ยมท่าน บรรดาผู้ยำเกรง องค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมไม่ละเมิดพระบัญชา บรรดาผู้รักพระองค์จะเดินตามหนทางของพระองค์ บรรดาผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าพยายามทำตนให้เป็นที่พอพระทัย บรรดาผู้รักพระองค์ย่อมอิ่มเอมใจในธรรมบัญญัติ ท่านผู้ที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าย่อมมีใจพร้อมอยู่เสมอ จงรู้จักถ่อมตนเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เราจงมอบตนไว้ในอ้อมพระกรของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่ในอ้อมแขนของมนุษย์ เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เพียงใดก็ทรงพระเมตตาเพียงนั้นครับพี่น้องยาวหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็มีเนื้อหาสาระมีใจความสรุปได้ดังนี้ก็บอกว่า คนที่มีความยำเกรงพระเป็นเจ้าคนที่ มีความ สุภาพถ่อมตนและก็ เชื่อเลื่อมใสศรัทธา ในพระเป็นเจ้าคนนั้นจะมีความสุขคนนั้นจะได้รับความ ชื่นชมยินดีแต่บอกว่าใครก็ตามที่บอกว่าเป็นศิษย์ของพระเยซูที่ยำเกรงพระเจ้าเนี่ยที่นับถือพระเป็นเจ้า จะถูกทดลองจะพบกับความยากลำบาก ไม่ใช่อยู่บนหนทางแห่งความสุขสบายเท่านั้นแต่ว่าจะพบกับความยากลำบากเหมือนทองที่จะต้องหล่นลงไปในไฟถูกถลุงแล้วก็ทำให้เป็นทองคำที่บริสุทธิ์ฉันใดก็เป็นฉันนั้นสำหรับ พวกเราที่เป็นมนุษย์และที่พระเป็นเจ้าทรงมาประทานพระปรีชาญาณมาประทานความกล้าหาญความรู้แล้วก็ให้เราได้เป็นศิษย์ของพระองค์ได้เป็นบุตรของพระองค์และ พระองค์ก็จะดูแลเราและทำให้เรานั้นจะต้องพบกับสิ่งต่างๆในชีวิตนะคือการทดลองนั่นเอง เพราะนั้นเป็นคำตอบว่าทำไมเมื่อพระเป็นเจ้าทรงรักเราพระองค์เสด็จมาไถ่บาปเราและทำไมยังต้องทำให้เราพบกับความทุกข์ยากลำบากอีกพบกับสิ่งนี้สิ่งนั้นพบกับโรคภัยไข้เจ็บพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆชีวิต คำตอบก็คือ เรา จะได้รับการทดลอง เราจะได้รับการพิสูจน์ว่าเรานั้น จริงไหมเรานั้นแท้ไหมเป็นศิษย์พระเยซูแท้ไหมเป็นศิษย์ที่อยู่กับพระเยซูทั้ง ภาคแห่งความชื่นชมยินดีและก็ภาคแห่งพระมหาทรมานไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำตอบสำหรับชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราอย่า คิดว่าเราเป็นคริสตชนแล้วพระเป็นเจ้าคุ้มครองดูแลแล้วแล้วเราก็จะมีความสุขและเราก็จะมีความชื่นชมยินดีตลอดไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นในชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยเราจะพบกับปัญหาอุปสรรคก็ความยากลำบาก พระเป็นเจ้าก็บอกแล้วอันนี้คือสิ่งที่จะทดลองสิ่งที่จะทำให้เรานั้นเข้มแข็งขึ้นแล้วเขาบอกว่า ถ้าเราฟันฝ่าอุปสรรคถ้าเราผ่านการทดลองต่างๆไปเนี่ยเราจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นเราจะเข้าใจถึงพระเยซูเจ้ามากขึ้นในความทุกข์ทรมานในมหาทรมานของพระองค์เราจะมีส่วนในการไถ่บาปของพระองค์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราทุกคนนะครับจะได้เป็นลูกที่ดีของพระเจ้าเป็นผู้ที่จิตเจริญชีวิตและมั่นใจในความรักในพระเมตตาของพระองค์น้อมรับน้ำพระทัยของพระองค์และเข้มแข็งเสมอเมื่อเราจะต้องผ่านการทดลองต่างๆในชีวิตนะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด